สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้วันอังคารที่2เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช2567นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับพร้อมๆกับเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะหยิบยกเอามาพูดคุยกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกกับคุณผู้ฟังก่อนว่าเพจของรายการเล่าสู่กันฟังเราจะใช้ชื่อเพจว่ารายการเล่าสู่กันฟังมีคำว่ารายการอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับส่วน YouTube ก็สามารถเข้าไปชมได้ในช่อง เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟัง2ช่องทางนะครับในการติดต่อสื่อสารแล้วก็ร่วมสนุกกันนะครับ วันนี้วันอังคารเดี๋ยวช่วงแรกของรายการช่วงเล่าข่าวก็จะเป็นเรื่องราวของคำเตือนให้ระมัดระวังไวรัส RSV ระบาดในเด็กนะครับเป็นช่วงหน้าฝนด้วยเดี๋ยวพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์ผู้ทรงคุณวุฒิสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าเรียงครับวันนี้เรื่องของนักดาราศาสตร์ที่ไปค้นพบน้ำค้าง ที่ เรียกว่าเป็นน้ำค้างแข็งนะครับบนดาวอังคารครั้งแรกพูดคุยกับคุณพิสิทธิ์นิธิยานันท์เจ้าหน้าที่สารสนเทศดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนในช่วงเล่าเรียงนะครับ ธนาคารออมสินครับขอ มอบผลิตภัณฑ์ทางการเงินให้กับข้าราชการบำนาญนะครับกับสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำซึ่งสามารถนำไปใช้ในการหารายได้เสริมได้นะครับโดย ใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักประกันโดยซึ่งธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อเต็มวงเงินบำเหน็จตกทอดและไม่มีการกำหนดอายุของผู้ขอสินเชื่อด้วยนะครับ ซึ่ง ผู้ที่ขอสินเชื่อหมดเขตวันที่31สิงหาคมนี้สำหรับผู้ที่ขอสินเชื่อเป็นรายใหม่นะครับจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 4.140 ต่อปีธนาคารจะคิดดอกเบี้ยเท่านี้แล้วก็ MRR ลบด้วยหรือ MRR ลบ 2.455 นะครับส่วนลูกค้าปัจจุบันที่ต้องการวงเงินสินเชื่อเพิ่มเติมก็จะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 4.600 ต่อปีหรือว่า MRR ลบ 1.995 นะครับ ขณะที่อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงตลอดอายุสัญญาจะอยู่ระหว่างร้อยละ 4.140 ถึง 4.600 ต่อปีนะครับอันนี้เป็นการคำนวณจากวงเงินกู้หรือว่าวงเงินสินเชื่อ1ล้านบาทมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 20 ปีด้วยกันนะครับสนใจก็ สามารถยื่นขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่า จะเป็นธนาคารออมสินสาขาที่ใช้บริการสินเชื่อบำเหน็จตกทอดอยู่ก็ได้นะครับธนาคารออมสินขอสงวนสิทธิ์เฉพาะข้าราชการบำนาญหรือว่าลูกจ้างประจำที่ได้รับหนังสือรับรองสิทธิ บำเหน็จตกทอดที่ออกโดยกรมบัญชีกลางหรือว่าสำนักงานคลังจังหวัดเท่านั้นนะครับผู้ที่สนใจสามารถที่จะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมในทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือ สอบถามโดยตรงที่ GSB Contact Center ก็ได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 1115 หลักเกณฑ์และเงื่อนไขอื่นๆก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระเป๋าเก็บความร้อน ซึ่งสามารถนำไปใช้สำหรับการบรรจุอาหารนะครับจากธนาคารออมสินเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ส่งคำตอบกลับมาใน inbox ได้เลย เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังได้หนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ 1.70 ต่อปีนะครับหรือถ้าเกิดเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ 2.00 ต่อปีนะครับหมดเขตรับฝากวันที่31กรกฎาคมนี้นะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนซึ่งจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.70 ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ 2.00 ต่อปีหมดเขตรับฝากวันที่31กรกฎาคมนี้นะครับนี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ให้ดอกเบี้ยร้อยละ 1.70 ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำจะเท่ากับร้อยละ 2ต่อปีเนี่ยนะครับคำถามคือหมดเขตรับฝากเมื่อไหร่นะครับหมดเขตรับฝากเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับ ทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังย้ำว่าต้องมีคำว่ารายการอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับรายการเล่าสู่กันฟังส่วนทาง YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังส่งคำตอบกลับมาใน inbox ได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่1กรกฎาคมจากจังหวัดปทุมธานีครับขอแสดงความยินดีกับคุณประกาศิษย์ภูวงศ์นะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวครับเรื่องราวของไวรัส RSV ระบาดในเด็กต้องระมัดระวังกันอย่างไรพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนันท์นะครับขอไปครับโชติพิทยสุนนท์ผู้ทรงคุณวุฒิสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านด้วยครับ
ครับ RSV น่ากลัวไหมครับคุณหมอ
RSV เนี่ยเป็นเชื้อไวรัสที่จริงๆแล้วคนเราเนี่ยรู้จัก ทางการแพทย์เรารู้จักมาเนี่ย ประมาณสัก 40-50 ปี
เดี๋ยวนะครับคุณหมอเดี๋ยวก่อนที่จะคุยต่อเนี่ยผมต้องลืมความน่ากลัวของโควิดไปก่อน
นะครับ
<laughs> มันจะได้ไม่รู้สึกผวานะฮะอ่านยังไงต่อครับคุณหมอเชิญครับ
แล้วก็เชื้อตัวนี้เนี่ยนะมันก็ มันไม่ได้เหมือนกับ ไม่ได้เหมือนกับโควิดนะฮะ
<laughs>
โควิดมันปุบปับขึ้นมามนุษย์เรา
ใช่ใช่
ไอ้นี่เรารู้จักกันมา 40-50 ปีเพราะฉะนั้นมันก็คุ้นเคยกับมันพอสมควรละ
ครับ
นะครับ เชื้อตัวนี้เนี่ยเวลามันเข้ามาเนี่ย ปรากฏว่ามันก่อปัญหาในเด็กแล้วก็ที่สำคัญคือเด็กเล็กด้วย
อืม
นะครับเด็กเล็ก คือเด็กเล็กเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะรุนแรง ชนิดที่เป็นแบบหวัดแล้วลงปอดด้วยกลายเป็นปอดอักเสบนะฮะกลายเป็นหลอดลมฝอยอักเสบซึ่งจะหอบเหนื่อย
โอ้
ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นโรคนี้เป็นโรคของเด็กเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งใน6เดือนแรก
ครับ
นะครับมันชอบเป็นใน6เดือนแรกใน1ปีแรกก็เจอเยอะ2ปีแรกก็เยอะพอหลังจาก2ปีไปแล้วเนี่ยจะเจอน้อยลง
เจอน้อยลงอืม
แล้วถ้าเจอก็จะเจอเป็นแบบแค่หวัดน้ำมูกไหลเท่านั้นเอง
อ๋อครับ
พอเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเชื้อตัวนี้เนี่ยมันก็เกือบจะลืมไปเลยเพราะว่าเราเคยเป็นมาตั้งแต่เด็กเราก็ยังมีภูมิคุ้มกันละ
อืม
เพราะฉะนั้นหนุ่มสาวที่ออกไปทำงานออกไปขึ้นรถไฟฟ้าติดเชื้อจากคนนู้นคนนี้ไม่ค่อยเป็นไรอะนะครับอาจจะเป็นหวัดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็พอไปจนถึงจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้สูงอายุเช่น 60-70 อัพขึ้นไปแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับร่างกายมันลืมละที่เด็กๆเนี่ยเคยติดเชื้อมาแล้วก็มีภูมิเนี่ยมันก็ตกไปเรื่อยๆฮะ
อ๋อมีลืมด้วยแหละ
มันลืมแล้วลืม
อ๋ออ๋อ
แม้กระทั่งความจำเรายังลืมเลย60-70นะลืมกินข้าวบางถามว่ากินข้าวยังเลย
แล้วจะนับภาษาอะไรใช่ไหม
ยังทั้งวันเลยนะ
ครับ
รับภาษาอะไรกับไอ้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยมันเริ่มจำไม่ได้
อืม ครับ
พอเริ่มจำไม่ได้เนี่ยมันหวนกลับมาเหมือนเด็ก พอหวนกลับมาเหมือนเด็กปั๊บเนี่ยนะมันเป็นแล้วเนี่ยในผู้สูงอายุเนี่ยเป็นแล้วรุนแรง อาจจะถึงตายได้
โอ
นะครับ
้
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นโรคของเด็กแล้วสมัยก่อนเนี่ยเราก็รู้ว่ามันเป็นโรคของเด็กใช่ แต่มนุษย์เราเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งคนไทยเราเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยย้อนหลังไปสัก 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยอาจจะมีอายุขัยแค่ประมาณสัก 50-60 ปีแล้วก็ไปละ
ยังไม่ทันได้ลืมนะฮะ
นะครับ ร่างกายของคนไทยเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ เรากำลังเข้าสู่สังคมของผู้สูงวัย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไปถึง70กว่าปีเพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย
อ่า
คนไทยตอนนี้อายุยืนขึ้นไปจนถึงอายุขัยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 78-79 ปีละ
ครับ
เพราะฉะนั้น 78-79 ปีถ้าเป็นเมื่อสัก 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยเอาเป็นว่าส่วนใหญ่นะเรียบร้อยแล้ว นะครับไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอมีอายุขัยสูงขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนกับเครื่องยนต์เนี่ยเดินทางมาจนถึง อายุมากๆเนี่ยมันก็เริ่มแก่เริ่มรวนนะครับเพราะฉะนั้นการต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆมันก็สู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเชื้อต่างๆที่มัน
กับ
เคยเป็นตอนเด็กๆแล้วก็ผ่านมาหายนะมันพอคนแก่ภูมิคุ้มกันร่างกายเริ่มลืม
อืม
พอลืมเสร็จปั๊บเกิดอะไรขึ้นติดเชื้อใหม่เสร็จเลยตอนนี้รุนแรงเลย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเชื้อมันจะย้อนกลับมาแบบนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นการมีเชื้อโรคเนี่ย ไม่ใช่เป็นของที่ไม่ดีนะเชื้อโรคเนี่ยมันดีอย่างคือมันช่วยมาเก็บตก คนที่มีอายุไข เริ่มแก่มากๆแล้วนะครับก็แบบชนิดนอนนิ่งอยู่บนเตียงอย่างเงี้ย
กับ
เชื้อโรคจะมาเก็บไปหมดเลย
โดยธรรมชาตินะฮะคุณหมอ
นะ โดยธรรมชาติแล้วนะครับมันจะเป็นแบบนี้หมดเลยเพราะฉะนั้น
อืม
มนุษย์เราเนี่ยเวลามีอายุไขเนี่ยที่สูงขึ้นเนี่ยมันก็ต้องพยายามหาทางที่ให้ยาวยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นหลักการอันหนึ่งนะครับว่า จนถึงทุกวันนี้ถามว่าตัวเชื้อ RSV นอกจากก่อโรคเกี่ยวกับปอดเนี่ยนะครับเป็นหวัดแล้วไปถึงปอดอักเสบเนี่ยในเด็กเล็กๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นก่อโรคและปอดอักเสบในผู้สูงวัยละตอนนี้ผู้สูงอายุด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าแล้วเราจะรักษายังไง
อืม
เมื่อเป็นแล้ว ไม่มียารักษา
อ่ะ
ต้องบอกก่อนนะฮะ
ไวรัสใช่ไหมฮะ
ทุกวันนี้ไวรัสตัวนี้ยังไม่สำเร็จนะ
กับ
มีการคิดค้นนะทั้งที่ผมที่อยู่ โรงพยาบาลเด็กเนี่ยมีการวิจัยเรื่องยาต้านไวรัสเนี่ยต่างๆเนี่ยมาหลายปีแล้วนะครับไม่สำเร็จฮะยังไม่สำเร็จเลย
กับ
นะครับแสดงว่ามันไม่ธรรมดามันมีความซับซ้อนพอสมควร
อืม
แต่ มาถึงจุดของวัคซีนบ้าง เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ 30-40 ปีที่แล้วเขาก็รู้ว่าเชื้อตัวนี้เนี่ย มันก่อปัญหาในเด็กเยอะมากนะครับ เขาก็เลยพยายามจะคิดวัคซีนที่จะมาฉีดในเด็ก ปรากฏว่าไม่สำเร็จอีกเหมือนกัน
เอา
แทนที่วัคซีนเนี่ยมันจะคุ้มกันได้กลับกลายเป็นว่าวัคซีนเนี่ย ก่อทำให้เกิดโรคมันรุนแรงขึ้นเมื่อติดเชื้ออีกครั้งหนึ่ง
กับ
นะฮะพอติดเชื้อครั้งหนึ่งกลายเป็นแรงเลยแล้วเขาก็เลยต้องถอยกลับไปใหม่หมดโละของเก่าทิ้งหมด
อืม
แล้วก็เลยเริ่มมีการวิจัยปรากฏว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ ผลการวิจัยวัคซีนนะวัคซีนใน RSV เนี่ยในผู้สูงอายุนี่สำเร็จแล้ว ขึ้นทะเบียนแล้วนะครับขึ้นทะเบียนแล้วด้วย
อ่ะครับ
นะครับแล้วก็กำลังจะมี จำหน่ายและใช้ในเมืองไทยแล้ว
กับ
นะครับก็ใช้ในผู้สูงอายุคืออายุตั้งแต่60 ปีขึ้นไป
กับ
นะครับ แล้วก็ในที่ขึ้นทะเบียนนี้ มันก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับของวัคซีนเนี่ยที่สามารถใช้ในหญิงตั้งครรภ์
อ๋อ
ทำไมเราถึงจะต้องไปใช้ในหญิงตั้งครรภ์แล้วที่หญิงตั้งครรภ์เนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ที่ร่างกายแข็งแรงดีเขาก็ตั้งครรภ์ได้เนี่ย
ผมเดาไว้ในใจคุณหมอ
แต่ปรากฏว่า เราต้องการที่จะให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยไหลจากแม่เดียนะซึ่งกำลังตั้งครรภ์เนี่ยเอาไปสู่ลูก
อ๋อ
เอาไปสู่ลูกเอาไปให้ลูกเนี่ยป้องกันเนี่ยใน6 เดือนแรกเพราะฉะนั้น
ครับ
ลูกที่เกิดมาทุกคนเนี่ยเด็กที่เกิดมาทุกคนเนี่ยนะครับมันก็จะมีภูมิคุ้มกันเนี่ยนะโรคต่างๆ108,009โรคเลยนะ
อืม
ไหลจากแม่มาส่งไปให้ลูกเพื่อป้องกันลูกใน6 เดือนแรก หลัง6 เดือนแล้วไอ้ภูมิคุ้มกันพวกนี้เนี่ยมันสูญสลายหายไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เริ่มติดกันใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีนที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยนอกจากป้องกันในหญิงในผู้สูงอายุแล้วเนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งสามารถใช้ในหญิงตั้งครรภ์ได้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นว่าจากนี้ต่อไป ในอนาคตเนี่ยนะครับเมื่อวัคซีนวิจัยในเด็กเล็กเนี่ย มันยังไม่สำเร็จเนี่ย ก็จะอาศัยแม่ส่งต่อให้ลูก
อืม
นะฮะอีกอันหนึ่งก็คือใช้เราเรียกว่าวัคซีนไม่ใช่วัคซีนนะมันเป็นภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป คือด้วยความที่ไปสร้างในห้องแลบนะในห้องแลบว่ามันเป็นภูมิคุ้มกันที่คล้ายๆกับแม่ส่งมา
ครับ
นะเป็นภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปไปฉีดในเด็กเล็กเลยตั้งแต่ เกิดตั้งแต่แรกคลอดออกมาเลยนะฮะตอนช่วงไหนที่มีการระบาดเนี่ยนะครับแล้วก็เราก็ฉีดเลยซึ่งอันนี้ก็มีขายในประเทศไทยเข็มเป็นหมื่นนะ
อืม เลยฮะโอ้
เข็มเป็นหมื่น นะเพราะฉะนั้นก็เป็นความก้าวหน้าของวงการแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง
ครับ
RSV เนี่ยเป็นเรื่องที่คนสนใจมากนะครับแต่ว่ามันยังก่อโรครุนแรงเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะ
ครับ เหมือนเดิมอืม
ในเด็กเล็กนะไม่มียารักษา
อ่า คุณหมอฮะ
แล้วก็
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเอาละในเมื่อวัคซีนเราก็จะให้ในเด็กไม่ได้ให้แต่ผู้ใหญ่ได้เนี่ยเรามีวิธีการในการที่จะป้องกันหรือว่าอะไรพวกนี้ไหมฮะคุณหมอ
โอ้เชื้อเนี่ยนะครับมันป้องกันยาก
หรือมันยาก อืม
มันยากแล้วก็เชื้อที่ป้องกันเนี่ยนะครับถ้าเราป้องกันในเด็กเนี่ยมันก็ต้องไปป้องกันในเด็กโต ที่มันไปโรงเรียนไปเอาเชื้อมาให้เด็กเล็ก
โอ้ อ๋อ
เด็กเล็ก
คนรอบข้างอีกอ๋อ
ป่วยก็รุนแรง โอ้โหยากมากนะครับ
อืมครับครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือตอนนี้มีอะไรก็ใช้ไปก่อนนะครับแล้วก็ป้องกันไปก่อน
ครับ
แต่ เชื้อตัวนี้เนี่ยมันมีฤดูกาลของมันนะฮะ
ครับ
ฤดูกาลของมันเนี่ยก็คือเดือนเนี่ยกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา6 เดือนนะ คือพูดง่ายๆว่าครึ่งปีหลังสำหรับประเทศไทยนะ
อืม
ประเทศอื่นๆเขาก็จะแตกต่างกันแต่ก็คล้ายๆกันคือมีเฉพาะครึ่งปีอะนะ แล้วครึ่งปีนี้เนี่ยเป็นครึ่งปีที่ RSV ก็มาไข้หวัดใหญ่ก็มาไข้เลือดออกก็มาเพราะอะไรบ้านเราฝนตกนะฮะ
ใช่
ฝนชุกปีนี้เนี่ยเขาว่าฝนจะชุกมาก
กับ
เมื่อฝนชุกมากความชื้นสูงเชื้อที่ติดต่อทางเดินหายใจเนี่ยก็จะเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้ด้วยนะครับปีนี้จะรุนแรง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อ
กับ
RSV เนี่ยไปในเด็กเล็กคนไหนที่ เวลาเป็นแล้วน้ำมูกไหลอยู่วันสองวันแล้วก็หายใจหน้าอกกระเพื่อมไอไม่ออกเนี่ยรีบไปโรงพยาบาล
อืม
แสดงว่ามันลงปอดละนะครับ
ใช่อ่ะอันนี้เป็นเรื่องที่ควรระวังกันที่ว่าถ้ามีอาการเนี่ยจะรบกวนคุณหมออย่างนี้ว่าอาการของคนที่ติดเชื้อหรือว่าเด็กที่ติดเชื้อเนี่ยทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กเลยก็ได้เนี่ยนะฮะ มันจะเริ่มต้นเหมือนกับไวรัสตัวอื่นหรือเปล่าแล้วก็จะรู้ได้ยังไงว่าเป็น RSV แล้วเนี่ยคุณหมอ
คล้ายๆกันนะฮะคือว่ามันเริ่มต้น
คล้ายๆกันใช่ไหมฮะ
มันจะคล้ายๆกันคือเริ่มต้นเป็นหวัดก่อน
อ่าครับเป็นหวัดธรรมดาเนี่ยนะครับมีน้ำมูกน้ำหูนั่นนะอ๋อครับครับ
ถ้าเป็น เป็นหวัดธรรมดาสักวันสองวันนะ
ครับครับ
วันสองวันถ้ามันลงปอดเนี่ยมันก็จะไอมากขึ้น
ครับ
เหนื่อยมากขึ้น
เหนื่อยมากขึ้นอืม
นะครับอย่างถ้าเป็นเด็กนี่ก็ไม่ค่อยกินนมร้องกวนทั้งวัน
อ๋อ
ถ้าเป็นผู้สูงอายุก็รู้สึกว่าซึมแล้วก็เหนื่อยทำอะไรนิดหนึ่งก็เหนื่อยมากขึ้นไอมากขึ้นไออย่างเงี้ยต้องไปโรงพยาบาลละ
อ่าครับครับ
นะครับ
ซื้อยากินเองได้ไหมฮะ
ซื้อยากินเองเนี่ยต้องระวังนะถ้าเมื่อเหนื่อยแล้วเนี่ยแสดงว่ามันลงปอดแล้วการใช้ยากินเนี่ยอย่างที่เมื่อคือผมเรียนให้ทราบแล้ว
อืม ครับ
มันไม่มียารักษาจำเพาะ
ใช่ใช่
นะเพราะฉะนั้นการกินยาเนี่ยช่วยอะไรได้บ้างช่วยเสมหะออกมาเยอะๆออกมาได้บ้างเนี่ย
ครับ
ก็ช่วยได้บ้างในบางส่วนแต่มันไม่ได้ออกซิเจน
อ๋อ
ถ้าเผื่อลงปอดเนี่ยบางครั้งมันต้องการออกซิเจน
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นพอเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะให้ออกซิเจนนะการให้ ออกซิเจนก็ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่เหนื่อยมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังตัวไว้แล้วทุกวันนี้เนี่ยเชื้อตัวนี้ยังไม่มียารักษา
ครับ
แต่เราจะรู้ได้ไงเวลาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยหมอเขาก็จะเอาน้ำมูกไปตรวจถ้าตรวจเสร็จแล้วบอกว่าโอ้เป็นโควิด นะฮะแล้วลงปอดไอ้อย่างนี้ก็มียารักษา เพราะโควิดเนี่ยถ้าบอกว่าตรวจแล้วเนี่ยเป็นไข้หวัดใหญ่
อ๋อ อืม
มียารักษาและยารักษาดีด้วยนะครับแต่พอบอกว่าเป็น
อืม
RSV ไม่มียารักษาแต่แล้วก็รักษาประคับประคอง
ไม่มียารักษาก็ต้องรักษาตามอาการไป อ่า
ครับครับ
ครับเอาเป็นว่าถ้า มีอาการเป็นไข้ตัวร้อน กินก็กินซื้อพารากินก่อนก็ได้ได้ไหมฮะคุณหมอแต่ถ้าเกิดถ้ามันไม่ลดปุ๊บวันสองวันยิงกินปุ๊บมันต้องลดแล้วใช่ไหมฮะพาราไอพาราเซตามอลเนี่ยคุณหมอฮะ
ได้ครับ คือผมอยากจะแนะนำว่าให้ดูภายใน 24 ถึง 48 ชั่วโมงที่
24 ถึง 48ครับ
หลังจากที่เริ่มมีอาการ
ครับครับ
ถ้ามันทรุดลงนะครับ
ทรุดลงอืม
ไม่ว่ามันจะเป็นเชื้ออะไรหรือโรคอะไรเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลละ
อ่าครับ
นะถ้ามันทรุดลงนะฮะแต่ถ้ามันดีขึ้นเรื่อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับเราเฝ้าดูต่อได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าการเฝ้าดูอาการเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
นะครับ
ครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็เข้าใจตรงกันนะฮะส่วนว่า เนื่องจากอาการเริ่มต้นมันจะคล้ายๆกันหมดเนี่ยแล้วหลังจากนั้นจะเป็นอะไรก็ควรจะให้แพทย์วินิจฉัยดีกว่านะคุณหมอฮะ
ถูกต้องครับ
ครับคุณหมอแล้วอย่างนี้ ถ้าสมมติกรณีที่เด็กเขาติดเนี่ยเขาควรจะอยู่นิ่งๆไหมครับคือไม่ควรจะไปเรียนไม่ควรจะอะไรไหมฮะคุณหมอ
คืออย่างนี้ที่เมื่อกี้ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าที่มันจะรุนแรงเนี่ยคืออายุต่ำกว่า2 ปี
อ๋อยังไม่ต้องเข้าโรงเรียน
นะครับที่จะรู้ว่ามันยังไม่เข้าโรงเรียน
อ่าอ่า
มันยังอยู่ในความดูแลของ
อันนี้ได้อยู่ครับ
พ่อแม่ ตอนนี้จะบอกว่าสองขวบให้มันอยู่นิ่งๆทำไงครับ <laughs> ผมเป็นหมอเด็กมานานนะฮะก็พยายามแล้วนะฮะ
นิ่งๆคืออยู่ในบ้านนะคุณหมอ
หลังที่ นิ่งๆอยู่ในบ้านไม่ได้แต่ถ้าเด็กโต
เด็กโต
เวลามันป่วยเนี่ยมันเป็นแค่หวัดนิดหน่อย ซึ่งหวัดนิดหน่อยเนี่ยแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าหวัดนิดหน่อยพอบอกให้หยุดเรียนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็บอกโอ้ฉันลำบากจังเลย
ใครจะดูล่ะ
ฉันก็ต้องหอบหิ้วไปที่ทำงานอย่างเงี้ยนะครับมันก็ยุ่งยากก็ไม่เป็นไรกลับไปก็ไปเข้าโรงเรียนก็ต้อง
ครับ
ไปแจกจ่ายของแถมให้เพื่อนเขาหน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติที่มันจะมีเชื้อโรคทางเดินหายใจเนี่ยมันแพร่ระบาด
กับ
ยกเว้นคนที่ป่วยเนี่ยอย่าไปเลยนะครับ
อ๋อ
นอกจากเขาไม่ได้เรียนแล้วเนี่ยเขาไม่ได้พักด้วย
เราเรียนก็ไม่รู้เรื่องอีกต่างหาก
เรียนก็ไม่รู้แล้วไม่ได้พักเนี่ยร่างกายก็หายช้า
อ๋อครับครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเบื่อป่วยถึงขนาดจะต้องนอนสมแล้ว
อืม
อย่าไปเลยครับนะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องตัดสินใจว่าต้องหยุดงานสักคนหนึ่งเพื่อจะมาดูแลอย่างเงี้ยนะครับอันนี้จำเป็น
2-3 วันก็หายไหมครับคุณหมอ
ครับก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าเด็กโตแล้วเนี่ยนะฮะ 2-3 วันเนี่ย3 วันเนี่ย
ครับ
มักจะดีขึ้นเลย
ครับ
แล้วก็ยังมีเชื้อเหลืออยู่นิดหน่อยก็ไปแจกเพื่อนครับนะเล่นด้วยกันนะครับ
อ๋อ คุณหมอถ้าเด็กเนี่ยปกติถ้าไปโรงเรียนแล้วมันจะติดเล่นอยู่ใช่ไหมฮะยังวิ่งลงวิ่งเล่นอะไรเนี้ยอันนี้เป็นการป้องกันที่ดีเลยไหมฮะคุณหมอ
คืออย่างนี้ เราจะสังเกตดูว่าไม่ว่าเชื้อทางเดินหายใจอะไรเป็นหวัดเนี่ย
ใช่
มักจะเกิดขึ้นตอนช่วงเปิดเรียน
อ่าครับ
เปิดเรียนคือหน้าฝน
ครับ
มันออกไปวิ่งเล่นไม่ได้พอออกไปวิ่งเล่นครูก็บอกว่าออกไปวิ่งเล่นยังไงเดี๋ยวก็ไม่สบายเราไป
เอาเป็นงั้นไป
ก็มันก็กำลังไม่สบายมันก็เลยเล่นอยู่ในห้องก็เลย
เออมันก็ไม่สนุกเลยครับมันก็ไม่แข็งแรงอืม
อยู่ใน ครับ เพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าการที่ไปตากฝนเนี่ยแล้วฝนตกเนี่ยเชื้อไม่ได้มากับฝนนะ
ครับ
ต้องเข้าใจก่อนนะเชื้อโรคก็คือเชื้อโรคอยู่ในคน แต่ฝนเนี่ยมันทำให้ร่างกายชื้น
ครับ
มันอาจจะทำให้อุณหภูมิลดลงแล้วหนาวสั่นการหนาวสั่นคือร่างกายเนี่ยมีภูมิในการต่อต้านเชื้อต่างๆลดน้อยลงก็เลยทำให้ป่วยง่ายขึ้น
อ่า อ๋อมันกำลังสู้กันอยู่อ๋อ
ไปสู้กันอยู่นะเพราะฉะนั้นเชื้อไม่ได้มากับน้ำฝนนะครับ
ครับเข้าใจใหม่นะฮะ
ครับ
<laughs> ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
ครับ ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับรองศาสตราจารย์ นายแพทย์ทวี โชติพิทยสุนนท์นะครับผู้ทรงคุณวุฒิสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ในช่วงเล่าข่าวครับในช่วงหน้ากลับมาจะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับเรื่องราวของน้ำค้างแข็งซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่นักดาราศาสตร์เขาพบบนดาวอังคารเป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับคุณพิสิทธิ์นิตยานันท์เจ้าหน้าที่สารสนเทศดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนในช่วงเล่าเรียงนะครับ วันนี้คำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยธนาคารจะให้ดอกเบี้ยครับอยู่ที่ร้อยละ 1.70 ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ 2.00 ต่อปีนะครับคำถามคือหมดเขตรับฝากเมื่อไหร่ ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังมีคำว่ารายการด้วยนะครับรายการเล่าสู่กันฟังแต่ถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ